สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะทฤษฎีของโทรทัศน์นะคะก็คือคุณสามารถดังได้เพียงแค่ชั่วข้ามคืน แต่ว่าทฤษฎีบนโลกออนไลน์สมัยนี้ คุณสามารถดังได้ภายใน 15 นาทีเท่านั้น แต่ต้องบอกนะคะว่ายุคสมัยนี้เป็นยุคสมัยของการกดไลค์ชอบอะไรก็ไปกดไลค์หรือว่ากดแชร์ทำให้เรื่องที่ไม่ได้เป็นเรื่องที่ให้ความสนใจในสื่อกระแสหลักก็สามารถมาดังได้หรือมีคนรู้จักได้ค่ะ เดือนที่ผ่านมามีคลิปที่ได้รับความสนใจจากผู้คนบนโลกออนไลน์ ที่หนีไม่พ้นก็คือมิวสิกวิดีโอเพลงกังนัมสไตล์จากปาร์คแจซางค่ะ
오빤 강남스타일.
ศิลปินคนนี้เป็นศิลปินร่างท้วมจากเกาหลีใต้ ซึ่งมีคนคลิกเข้าไปชมคลิปเขานะคะ เกือบ 40 ล้านคนทำอันดับ 2 คลิปม้ามืดที่มีคนดูมากที่สุดแซงหน้าจัสตินบีเบอร์ไปเลยค่ะ ยอดดาวน์โหลดเขาติดอันดับต้นๆในอเมริกาและอีกหลายประเทศจนสื่อหลักอย่าง Time Magazine ต้องเอามาเขียนถึง กังนัมสไตล์นี้เป็นเพลงแนวฮิปฮอปทำนองสนุกสนานมีท่อนฮุกติดหูค่ะ ร้องตามก็ไม่ยากแต่ว่าหลายคนก็ยังไม่รู้ว่าเนื้อเพลงจริง ๆ แล้วเนี่ยนะคะ เป็นแนวเสียดสีให้เห็นช่องว่างระหว่างคนรวย แล้วก็คนจน จุดขายที่คนดูชอบ ที่ต้องกดแชร์กันคือท่าเต้นแน่นอนเลยท่าเต้นเขาฮาฮาเต้นตามง่าย ดูแล้วกวนชวนหัวเราะค่ะท่าเต้นเขามีชื่อด้วยนะคะ Horse Dance หรือท่าควบม้าที่เจ้าตัวเป็นคนคิดเองเลย จนแฟนเพลงทั่วโลกเอาไปทำคลิปล้อเลียนตามมาอีกเพียบ ด้วยความแตกต่างจากมิวสิกวิดีโอทั่วไปทำให้เขากลายเป็นซูเปอร์สตาร์แห่งโลกอินเทอร์เน็ตในเวลาไม่ถึงเดือนเลยค่ะ เอาเป็นว่าดูจบกังนัมสไตล์ในวันนี้นะคะซีมีทางเลือกให้คุณแค่ 2 ทางเลือกด้วยกัน ทางเลือกที่ 1 ก็คือต้องเป็น trendsetter คิดท่าเต้นของตัวเองบ้างกับทางเลือกที่ 2 เหมือนซีค่ะ ไปฝึกเต้นกังนัมสไตล์ค่ะ
오빤 강남
สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
강남스타일.